สวัสดีครับ <coughs> กลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องวินและจินฟาร์ม นะครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่อง สิ่งเล็กๆที่ห้ามมองข้ามนะครับถ้าอยากเลี้ยงวัวให้ได้ผลสำเร็จ และวัวมีสุขภาพที่แข็งแรง อ้วนท้วนดีนะครับ วันนี้กลับกัน มาพบกันอีกแล้วนะครับพอดี กับ ภารกิจเร่งด่วน พอดีคอกข้างๆบ้านกันนะครับนำวัวเข้ามาขุนใหม่อีก2ตัวนะครับ ก็เลยตามมา ให้ช่วยฉีดยาถ่ายพยาธิและยาบำรุงนะครับ นะครับนี่ตัวเป็นวัวผู้ตัวหนึ่งจะเป็นชาโลเล่สีขาวนะครับอีกตัวหนึ่งเป็นบรามันนะครับ ตอนนี้ก็จัดการเตรียม ยาแล้วก็เดี๋ยวจะฉีด ยาถ่ายพยาธิแล้วก็ยาบำรุงให้วัวขุนทั้ง2ตัวนี้นะครับซึ่งมันสำคัญมากนะครับ ถ้าเราอยากเลี้ยงวัวขุนให้ อ้วนดีแล้วก็กินหญ้าเก่งๆนะครับ หลังจากเรารับเข้ามาแล้วก็จะต้องทำการถ่ายพยาธิผิวหนังให้เขานะครับ เมื่อถ่ายพยาธิแล้วแล้วก็ พร้อมกับฉีดยาบำรุงให้เขาด้วยนะครับ ส่วนยาบำรุงนั้นก็คือจะช่วยกระตุ้นนะครับให้เขากินหญ้าดีแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงสร้างกล้ามเนื้อได้เร็วนะครับ โดยปกติแล้วก็ การเลี้ยงวัวขุนเนี่ยก็จะต้องฉีดให้เขา เดือนละครั้งนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้น ให้กับวัวขุนพวกนี้กินหญ้าเก่งแล้วก็ถ้ากินหญ้าเก่งเขาก็จะ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับ ส่วน เรื่องเล็กๆที่ห้ามมองข้ามนะครับที่ผมเคยคุยไว้ ในภาวะยิ่งช่วงราคาวัวตกต่ำ นะครับ ถ้าเราอยากเลี้ยงวัวให้อ้วน สิ่งที่ห้ามมองข้ามโดยเด็ดขาดนะครับก็คือเกี่ยวกับบริเวณที่เราเอาวัวไปผูกไปล่ามหรือเอาวัวไปเลี้ยงนะครับ ต้องระวังเรื่องถุง พวกถุงเศษถุงพลาสติกนะครับแล้วก็พวกตาข่ายพวกเชือกอะไรอย่างเงี้ยครับต้องระวังให้ดีเลยนะครับ เพราะว่าถ้า วัวกินเข้าไปพวกนี้นะครับ มันจะไม่ย่อยนะครับมันจะไปอยู่ติดอยู่ในกระเพาะอาหารแล้วก็ไม่ได้ขับถ่ายออกมานะครับซึ่งจะส่งผลเสียให้กับวัวของเรามากนะครับ ซึ่งบางครั้งเราอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะวัวเรากินหญ้าเก่งนะครับกินหญ้าอ้วนท้วนเรามองเหมือนว่าอ้วนท้วนดีนะครับพุงโตตลอดนะครับ แต่ทำไมเขาไม่อ้วนเลยนะครับไม่สูงยังผอมอยู่ปกติเหมือนเดิมอยู่เลยนะครับ ซึ่งนี่แหละครับคือเหตุผลหนึ่งที่ผมบอกว่าห้ามมองข้ามโดยเด็ดขาดนะครับ ในสถานที่ที่เราเลี้ยงวัวเนี่ยก็ ต้องเก็บให้เรียบร้อยนะครับพวกเศษถุงพลาสติกพวก เชือก พวกตาข่ายอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าวัวเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ กินไปเรื่อยนะครับเขากินไปเรื่อยนะ ต้องระวังนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมมีตัวอย่างวัวที่ กิน ถุงพลาสติกหรือพวกเชือกอะไรเข้าไปเดี๋ยวท้ายคลิปจะมีตัวอย่างให้ชมนะครับ รอชมได้เลย ส่วนการ ที่เราต้องบอกว่าห้ามมองข้ามนะครับเพราะว่าสิ่งสำคัญเลยนะครับไม่งั้นเราเลี้ยงวัวไปแล้วถ้าทำให้เราขาดทุนสูงนะครับคือวัวมันจะไม่โตนะครับ มันจะโตช้ามากนะครับ ซึ่งในหลักการพวกนี้เราต้อง คอยหมั่นตรวจสอบให้ดีนะครับ ส่วนเรื่องวัวที่เราการอยากสนใจอยากจะมาเลี้ยงวัวนะครับ ก็ ต้องศึกษาเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับว่า วัว ก่อนเราจะเลี้ยงเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างบางคน คิดอยากจะเลี้ยงนะครับเลี้ยงตามกระแสบ้างหรือเลี้ยงอะไร เห็นคนอื่นเลี้ยงแล้วก็เลยอยากเลี้ยงบ้างนะครับจริงๆจริงๆแล้วกับคำว่าการเลี้ยงวัวนะครับเราไม่ได้ว่าสักแต่ให้เขากินหญ้าอย่างเดียวนะครับ บางครั้งเราต้องรู้จักวิธีการ บำรุงรักษาเขานะครับ การถ่ายพยาธิผิวหนังนะครับ ต้องฉีดยาถ่ายพยาธิให้เขาอย่างน้อยปีละ2 ครั้งนะครับหรือ6 เดือนครั้งนึงนะครับ เพราะว่าวัวเนี่ยเวลาเขากินหญ้าเข้าไปเนี่ยเขาจะมีพยาธิ ติดเข้าไปด้วยนะครับตามหญ้าตามอะไรเลย เราจำเป็นจะต้องถ่ายเพื่อให้เขา ได้รับสารอาหารเต็มที่นะครับไม่อย่างนั้นก็จะเหมือนคนเราครับบางคนกินเยอะนะครับแต่ไม่อ้วน ท้องป่อง พุงโตอยู่อย่างนั้นนะครับ บางทีเนี่ยอย่างผมบอกนะครับเราต้องศึกษานะครับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต้องคอยสังเกตวัวให้ดีนะครับ บางคนเลี้ยงแล้วก็ไม่เคยฉีดยาไม่เคยฉีดยาบำรุงให้วัวเลยนะครับ มันก็ได้นะครับถ้าเราไม่ฉีดให้เขาเนี่ย แต่ว่ามันก็ วัวเราก็จะโตช้านะครับ เปรียบเทียบกับวัวคนอื่นเขาลำบากหน่อยนะครับ เหมือนตัวนี้นะครับเป็นบราหมันตัวนี้ ก็ ฉีดยาถ่ายพยาธิกับยาบำรุงนะครับโดยการฉีดยาถ่ายยาบำรุงนะครับก็ฉีดเข้ากล้ามเนื้อนะครับ ส่วนยาถ่ายพยาธินั้นก็ฉีดเข้าใต้ผิวหนังนะครับ ถ้าเราอยากให้วัวเราอ้วนท้วนสมบูรณ์แล้วก็ขายได้ราคานะครับได้น้ำหนักดีๆนะครับเราก็ต้องรู้จักบำรุง นะครับแล้วก็มีการเสริมอาหารให้เขาด้วยบ้างนะครับคือรู้ครับว่าการกินหญ้าวัวมันกินหญ้าแล้วมันก็อ้วนดีนะครับใช่แต่ว่าถ้าเราอยากให้ได้อ้วนตามที่เราขนาดที่เราต้องการแบบเร็วๆก็เราต้องเสริมอาหารให้เขาด้วยนะครับ อย่ามัวแต่ว่า อยากจะเลี้ยงนะครับแต่ไม่กล้าลงทุนมันก็ลำบากนะครับ ซึ่งแบบเรื่องแบบนี้เราต้องศึกษาทำความเข้าใจให้ดีนะครับ เพื่อไม่ได้ไม่เสี่ยงแก่การขาดทุนนะครับ ซึ่ง ยิ่งในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับช่วงนี้ยิ่งราคาวัวต่ำนะครับใครคิดอยากเลี้ยงก็ รีบซื้อหาซื้อเข้ามาเลี้ยงไว้เล่นๆได้นะครับสักตัวสองตัว เพราะว่าเดี๋ยวพอวัวขยับแพงเราก็ทำให้ไปซื้อในวัวราคาแพงแล้วถึงเวลาเราจังหวะที่เราขายมันจะไปช่วงจังหวะของราคาต่ำก็ทำให้เราเกิดความขาดทุนได้นะครับ นี่ฮะอย่างผมยกตัวอย่างนะครับนี่คือลูกวัวตัวนี้นะครับเป็นวัวอายุปีกว่าเลยนะฮะแต่ยังตัวเล็กเลยนะครับ ท้องป่องตลอดทั้งวันเลยนะครับไม่เคยยุบนะครับ เนื่องจากว่าเขากินเศษถุงพลาสติกไป หรืออาจจะเก ตาข่ายเข้าไปนะครับตัวเนี้ยฉีดยาบำรุงก็แล้วฉีดยาถ่ายพยาธิก็แล้วนะครับ วัวอายุปีกว่าไม่อ้วนนะครับ เป็นวัวผสมหลอดออกมานะครับตัวนี้ แต่ไม่อ้วนนะครับยังตัวเล็กสูง น่า ไม่ถึงเม็ดเลยนะครับตัวนี้เป็นลูกวัว แม่ของเขาเป็นวัวบ้านแต่ว่าโดยปกติพี่ของเขานะครับจะตัวใหญ่มาก นะครับอย่างผมบอกต้องระวังนะครับเรื่อง ถุงพลาสติกพวกอะไรนะครับเก็บให้เรียบร้อยนะครับ สังเกตรอบ ส่วนคอกของคอกนี้นะครับ เขาจะจัดการเคลียร์เรื่องถุงพลาสติกพวก เศษผ้าใบเศษตาข่าย เชือกอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องก็คือเขาจะเก็บออกหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันอันตรายถ้าวัวกินเข้าไปแล้วก็คือ จะเหมือนอย่างลักษณะของลูกวัวตัวเมื่อกี้นะครับ ท้องป่อง นะครับ แต่ไม่สร้างกล้ามเนื้อไม่สร้างอะไรเลยนะครับ เพราะว่าทำให้เขาการกะ เราย่อยสลายเขาไม่ค่อยดีแล้วนะครับ อย่างสองตัวนี้ครับหลังฉีดยาเข้าไป ก็กินหญ้าเก่งนะครับเพราะว่ายาจะไปช่วยกระตุ้นให้เขากินหญ้าเก่งขึ้นนะครับ อยากจะเลี้ยงวัวขุนหรืออยากเลี้ยงแม่ลูกก็อยู่ที่ใจเราอยากจะเลี้ยงนะครับยังไงก็ ฝาก ให้คิดกันดีๆนะครับเลี้ยงวัวต้องอย่างแรกเลยต้องมีก็คือใจรักนะครับ ขอบคุณครับ